สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ เอาใจคุณผู้ชมที่ชอบกิจกรรมแนว adventure นะคะ กับกิจกรรมท้าความสูงพาราเพลนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะรายละเอียดวันนี้ในรายการจะเป็นอย่างไรนะคะ พบกับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านของเรานะคะ ท่านแรกค่ะ คุณสมเกียรติพิมพา ประธานร่มบินพิษณุโลกค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณนพพล สมพันธ์เพ เหรัญญิกร่มบินพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้สองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะทั้งสองท่
ครับสวัสดีครับส
สวัสดีค่
าน
วัสดีครับ
ะเขาว่า
สวัสดี
โอ้โ
กันว่า
ครับ สวัสดี
ห
ยิ่งสูงยิ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
หนาวแต่พาราเพลนที่บินในช่วงฤดูหนาวจะขนาดไหนกันเลยคะคราวนี้
เชิญค่ะ
ก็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 น่าจะใช่นะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวเพราะเราบินก็หน้าหนาวใช่ไหมครับ
<laughs> สนุกแน่นอน
ค่ะ
ใช่ครับถ้าท่านยังยังไม่เคยได้บินอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันมันแบบไหน
อืม ค่ะ
ขึ้นไปแล้วมองดูเบื้องล่าง location มันสวยงามขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วมันจะหนาวขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมฟังชื่อใช่
ก็คือจะต้องไปลอง
ใช่ครับต้องไปลองต้องไปลอง
ฟังชื่อไอ้พาราเพลนนะคะ
ค่ะ
มันคืออะไร มันคือเครื่องเล่นแบบไหนลักษณะการบินเป็นยังไง
อืม
ให้พี่สองคนเล่าคุณผู้ชมฟังก่อนเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณต้นคุณต้นอธิบาย
ค่ะ
ก็พาราเพลนจริงๆมันก็จะเป็นร่มบินนะครับก็คืออาศัยหลักการเหมือนปีกเครื่องบินนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นลักษณะของปีกอ่อน
อืม
นะครับแล้วก็ใช้แรงผลักจากเครื่องยนต์
อ่า
ในการบินนะครับผมในในประเทศไทยก็เป็นอากาศยานที่นิยมนิยมเล่นกันจำนวนมากนะครับเพราะว่าเป็นอากาศยานที่เรียกว่าคนเราเอื้อมถึงได้
ค่ะ อืม ค่ะ
อือ
ราคาไม่
ค่ะ
ฮึ
สูงมากนะครับผมแล้วก็มีความปลอดภัยสูง
ค่ะ อาทีนี้
อ่า
ครับผม
การที่เราจะขึ้นไปบินน่ะค่ะ เราต้องไปคนเดียวกับนักท่องเที่ยว หรือว่าเราจะมีพี่ ๆ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญขึ้นไปบินกับเราด้วยคะ
ก็เอ่อนอกจากผู้โดยสารแล้วก็ต้องมีนักบินนั่นแหละฮะพาพาขึ้น
อ๋อสบายใจไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ <laughs> ได้ใช่ครับถู
สบายใจหนูสามารถบินคู่กับพี่ได้โอ้ยอุ่นใจ
<laughs>
กต้องครับปลอดภัยครับปลอดภัยมากเพราะว่าเอ่อเป็นเราต้องบอกว่าเป็นเป็นอากาศยานที่เอ่อปลอดภัยระดับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ระดับหนึ่งคือคือปลอดภัยในซึ่งเปรียบเทียบกับอากาศยานทั่วๆไปแล้วก็ถือว่าปลอดภัยปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
ระดับหนึ่งเลยครับปลอดภัยครับ
อืมนี่ค่ะ
คุณผู้ชมสนใจก็คือสามารถไปบินกันได้ในช่วงนี้ เพราะอะไรเราถึงบินช่วงฤดูหนาวคะ
ค่ะ
น่าจะได้บรรยากาศนะครับคุณต้นนะ
อ๋อ
ครับเรื่องของ
อากาศดี
เอ่อ
บรรยากาศเรื่อง
อากาศดี
นี่คือช่างภาพที่ฉันค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ
ของ <laughs>
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือว่าผู้โดยสารจะนั่งด้านหน้า
นี่บ้านแบบนี้
แล้วเราก็จะมีนักบินที่คอย safety แล้วก็ควบคุมอยู่ด้านหลัง
ใช่
ใช่
อีกหนึ่งท่านในลักษณะนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัย มี safety เป็นอย่างดีทีนี้เราบินช่วงของฤดูหนาวแล้วเราก็หวังว่าขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะไปสัมผัสหมอกด้านบน หรือสถานที่ที่เราจะเห็นด้านล่าง มันจะมีความสวยงามอย่างไรบ้างและเราบินที่ไหนคะ
เชิญค่ะ
เอ่อจริงๆสนามที่เรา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 เปิดให้ให้ท่านเอ่อผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการบินหรืออยากจะไปชมเอ่อหมอกนะครับอยู่อยู่บนเอ่อท้องฟ้าเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
สนามเราอยู่ที่เอ่อชื่อสนาม เป็นเป็นสนามยุงทองแอร์ฟิลด์
ยุงทองแอร์ฟิลด์ค่ะ
อ่ายุงทองแอร์ฟิลด์ครับอยู่อ่าตำบลบ้านกลาง
อือฮึ
นะฮะอ่าอยู่ข้างๆกับมอเกษตรนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปมอเกษตรถูกก็คือจะไปที่สนามถูกเพราะจะมีป้ายนะคุณต้นเนาะมีป้ายบอกว่า
ใช่ครับมีป้ายตั้งแต่ทางเข้าเลย
อ้อ
ทาง
ครับ
อะฮะ
เข้าว่าชี้ไปบอกว่าเออเส้นนี้นะครับไปสนามยุงทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนามยุงทอง
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ครับไม่หาไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะแล้วเที่ยวบินเนี่ย นักท่องเที่ยวสามารถบินได้ช่วงกี่โมงอะไรยังไงบ้างคะ
อืมค่ะ
ไปได้ทุกวันไหม?
คุณต้น
ถ้าถ้าเราอยากจะชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เราสามารถขึ้นไปบินกันตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อ
อุ๊ย หกโมงอะไรอย่างงี้ได้เลยว้าวเลิศ
ใช่ครับ เพื่อขึ้นไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์แสงแรกยามเช้า
อ๋อด้านบน ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เราก็จะบินได้ตั้งแต่ช่วงหกโมงถึงประมาณสิบโมงนะ
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วก็อีกอีกช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงบ่ายกับช่วงเย็นนะครับ ถ้าอยากจะบินชมพระอาทิตย์ตกช่วง
ค่ะ
ค่ะ
เย็นก็สามารถไปบินชมพระอาทิตย์ตก
สอง รอบเลยก็ได้คุณผู้ชม
แสงสุดท้าย
ทั้งเช้า
ใช่ครับ
อา
ทั้งเย็นก็ได้เช่นเดียวกันมันจะมีคำถามคุณศิวพรว่า
ใช่ครับใช่
พาราเพลนเนี่ยจะพาเราขึ้นไปสูงได้ขนาดไหนคะ
ความสูงนะครับ
ประมาณ
ส่วนส่วนส่วนองค์ประกอบนี่คือหนึ่งสัมผัสอากาศ
อ
ค่ะ
ืม
อากาศนี่เป็นตัวกำหนดให้เราขึ้นสูงได้มากน้อยขนาดไหนแต่ถามว่าศักยภาพของพารามอเตอร์เนี่ยบินได้เป็นพัน
อืมๆ ค่ะ
feet เป็นพัน feet เลยครับ
ค่ะ
หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันยังได้เลย
ขึ้นสูงมาก
แต่ว่าในแต่ละเที่ยวบินในแต่ละรอบก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆนั่นก็คือสภาพอากาศ
เที่ยวลมต่างๆ ใช
ใช่ครับ
ด้วยว่า
อากาศเป็นหลัก
่
ใช่ครับ
ในรอบนั้นๆจะสามารถบินขึ้นไปได้สูงขนาดไหน
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก
และสำหรับ อืม
หรือว่าจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ เลือกได้เลย
คุณเลือกได้เลยแล้วก็จองเข้าไปนะคะ ทีนี้หลายคนบอกว่ามันนึกภาพไม่ออกอะสิว่า
ค่ะ
พอขึ้นไปข้างบนแล้วมองลงมา เราจะเห็นอะไรที่มันคือความแปลกใหม่และความสวยงามจากการที่เราบินมาในทุกๆปี ส่วนใหญ่แล้วการที่นักท่องเที่ยวที่ขึ้นได้บินไปและลงมา ความประทับใจส่วนใหญ่เขาจะพูดอะไรกับเราบ้างอะคะ
ก็จริงๆแล้ว <laughs> คือคืออารมณ์ของของของผู้โดยสารนะที่ที่
ค่ะ
อือฮึค่ะ
ขึ้นไปเนี่ย คือบาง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 ท่านเขาก็เอออุ๊ยไม่ไหวละลงเหอะ
<chuckles> ขอลงขอลง
กลัว อา
เออ บางบางท่านก็พี่สูงกว่านี้ได้ไหม
อ
อ
อ่
เอา
า
า
อีกเอาอีกอยาก
า
ค่ะ
ได้สูงกว่านี้ใช่ครับ
สงสัย หนูจะเป็นกรณีแรกค่ะ ลงค่ะพี่ลงก่อน อะไรอย่างงี้
ก็จะจะหลากหลากหลายหลากหลายอารมณ์ของของของที่ขึ้นไปด้วย
ค่ะ อืม
และสำหรับ
นะครับ
ค่ะ
คนที่ไม่เคยบินจริง ๆ นึกภาพตัวเองไม่ออกจริง ๆ ว่าความสนุกของการขึ้นไปอยู่บนพาราเพลนเนี่ย ความสนุกความท้าทายมันอยู่ที่ตรงไหน ให้พี่สองคนถ่ายทอดให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ต้นอธิบาย
คุณจะได้เปิดมุมมองที่คุณไม่เคย
อืม
อืม
เห็นมาก่อน
ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอย่างตัวอย่างนี้
นะครับ เป็นมุมมองอย่างเช่นเราเราเราบินขึ้นไปเนี่ยเป็นเรียกว่า bird eye view
ค่ะ
นะครับเป็น
ค่ะ
มุมสูง
มุมมองที่แบบว่าพอเราขึ้นไปแล้วเราจะเกิดความอิสระ
อืม
เนาะ Freedom
นะครับ อิสระเป็น freedom flying นะครับผมซึ่งอยาก
อา
ค่ะ
ให้ทุกคนมาสัมผัสผมก็ไม่สามารถอธิบายได้
อ
อะฮะ
ทั้งหมดนะครับ
า เราต้องสัมผัสด้วยตัวเองทีนี้ระยะเวลาในการที่เราจะอยู่บนอากาศกับการสัมผัสความสูงหรือว่าความสวยงาม
ใช่ครับ
หนึ่ง เที่ยวของเราในการบินเราจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไรคะ
อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับประมาณ
ใช่ครับ
ยี่สิบ นาทีเลยนะ
ยี่สิบนาทีใช่ครับ
นาทีโอ้โฮนานนะ
ตั้งแต่เริ่ม
แล้ว
ลอยตัวครับ
ลักษณะการบินอย่างเงี้ยเราจะบินเป็นวงกลมหรือว่าเราจะบินไปทิศทางไหนเพราะว่า ยี่สิบ นาทีเนี่ยจากบ้านกลางเนี่ยบินไปได้ไกลอยู่นะคะ
ยี่สิบนาทีในในทริปบ้านกลางเราก็
ก็ไกล
ค่ะ
จะไปชมบึงนะครับ ตรงตรงนั้นก็จะมีบึงแล้วก็มีนกเราจะบินเหนือนก
อือฮึ ว้
ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาว
อ๋อ
าว
นะครับ เราจะเห็น
ค่ะ
ไกล
ฝูงนกสีขาวบินอยู่ด้านล่าง ตรงนั้นเป็นภาพที่ประทับใจอยากให้
อืม
ไปลองมากกว่า
ค่ะ
ครับผม
มันมีทุ่งนาเขียวๆ
ทีนี้ มาดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่อยากจะไปบินสำหรับนักท่องเที่ยว การเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายที่จะปลอดภัยในการที่จะบินตัวเราเองต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร
อือฮึ
และทางทีมงานของพี่เตรียมความพร้อมในเรื่องของ safety ให้อย่างไรบ้างคะ
เชิญค่ะ
คือพาราพาราเพลนที่เรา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 บินอยู่ทั่วๆไปนะครับเริ่มต้นจากเอ่อก็จะมีหมวก
ค่ะ
เอ่อหมวกนิรภัยแล้วก็หมวกป้องกันภัยแล้วก็จะมีวิทยุสื่อสารในการพูดคุยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะคุยกับทางกาวด้านล่างหรือมีทางอย่างน้ำพิธีกรไปอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อาจจะคุยกันได้คุยว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
โอ๊ย
อ๋อ
อากาศดี
ดีจัง
คุยกันระหว่าง
ไหมคุยกัน
เลย
ลำอะไรอย่างนี้
ได้ครับคุยกัน
ใช่
ใช
ได้ด้วย <chuckles>
ครับ
่
ใช่ก็จะมีสิ่งสิ่งสิ่งเอ่ออำนวยความสะดวกในเรื่องการการการบินเราก็จะมีสิ่ง safety เตรียมพร้อมอยู่แล้วในในในเครื่องของพาราเพลนนะฮะมี
ค่ะ อ่
อ
อยู่แล้วครับ
าเราเตรียมความพร้อมืเรียบร้อย
ม
ความพร้อมอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวที่จะต้องไปอย่างเดียวเลยที่เราต้องเตรียมเตรียมใจ
เตรียมใจ
เตรียม
<chuckles> เตรียมใจก่อนเลยแล้วคนที่มีโรคประจำตัวอะไรยังไงที่ไม่ควรขึ้นมีไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ส่วนมากแล้วผู้โดยสารที่ที่ที่ไปขึ้นเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะแค่สอบถามคร่าวๆแล้วครับจริงๆ
ค่ะ
อืม
การขึ้นพาราเพลนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีส่งผลกับกับกับตั้งแต่ความดัน
ไม่น่ากลัว
ค่ะ
โรคหัวใจไม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับไม่ได้ขนาดนั้นครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็หลากหลายนะ สามารถที่จะไปเที่ยวชมหรือว่าสามารถที่จะขึ้นไปกันได้ทีนี้
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของข้อห้ามหรือการแต่งตัวเรามีแนะนำไหมคะว่านักท่องเที่ยวที่จะไปบินควรที่จะแต่งตัวอย่างไรหรือห้ามทำอะไรบ้าง
อืม
ครับคุณต้น
ก็ส่วนใหญ่เราจะมีชุดให้ใส่อยู่แล้วนะครับ
อ๋อเรามี
ค่ะ
นักบินใช่
ชุดให้เปลี่ยนด้วย
อ๋อ
ครับ เราก็จะสาสามารถที่จะเปลี่ยนชุดเพื่อให้ไม่มีอุปกรณ์ใดๆร่วงหล่นลงไปหรือถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
ผมยาวอาจจะต้องรวบผมนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีเส้นผมที่ยาวเข้าไปด้านหลังนะครับผมอย่างอื่นก็แค่เตรียมใจ
ค่ะ ค่ะ
ใช่และก็
<laughs> อย่างที่บอก
ปปฏิบัติตามคำแนะนำของนักบิน
อย่างเคร่งครัด
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
นะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะได้ภาพสวยๆด้วยทีนี้หลายคนบอกว่ามีโอกาสได้ขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าแบบนั้นแล้ว เราจะได้รูปสวยๆได้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะสมัยนี้ชอบถ่ายรูป <laughs>
ก็ ก็เอ่อผู้โดยสารจะต้องบอกกับเราว่าอย่างผู้ที่จะขึ้นไปเราก็จะบอกว่าเอออยากอยากได้ภาพอยากได้
ค่ะ
location สวยๆก็จะให้เรายกเครื่องให้สูงขึ้น
ค่ะ
อ๋
เพื่อที่จะถ่าย
อ๋อ
อ
ภาพ
ค่ะคือปกติแล้วนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยคือเขาจะเอากล้องหรือว่ามือถือไปถ่ายด้วยตัวเอง
ครับก็
ใช่
ทางเรามีบริการในการที่จะเตรียมช่างภาพหรือว่าถ่ายภาพให้ด้วยไหมคะ
มีครับเรามีกล้องถ่ายให้ด้วยถ่ายคู่ถ่าย
มีด้วย
ถ่ายได้หมดเลยครับถ่าย
อ
โอ้โฮ
กล้องส่วน
า
ดีจังเลย
ทางของผู้ที่ขึ้นไปด้วยเขาก็จะเตรียมเขาไว้อยู่แล้วล่ะมีเหมือนกันแต่เราเองเราก็จะมีกล้อง
ค่ะ
GoPro เอาไว้ถ่ายด้วย
ค่ะ
อ๋อก็คือได้ภาพแน่นอน
อา ใช่
ได้ภาพใช่
แล้ว
confirm
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ สนใจอยากจะไปบินพาราเพลนแบบนี้นะคะ เขาสามารถไปได้ตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวต่อเนื่องจนถึงฤดูต่อไปเลยไหม หรือว่าเปิดแค่ช่วงซีซันฤดูหนาวอย่างเดียวคะ
อืม
จริงๆแล้วบินได้ตลอดทั้งปีนะครับใช่
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งปีอย่างเช่นหน้าฝนเนี่ยเราก็จะดูอย่างที่บอกคือจะดูสภาพอากาศถ้า
บินได้ทั้งปี
ค่ะ
สภาพอากาศปิดเราก็จะบินไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
สภาพอากาศลมขนาดนี้เท่าไหร่เราก็สามารถบินได้ไหมเราเน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ค่ะ
บางทีผู้ทางทางผู้ที่จะไปขึ้นเนี่ยโดยสภาพอากาศไม่ได้
อืม
ค่ะ
เราก็บินไม่ได้
ก็ไม่ได้
อา
แล้วก็ไม่ได้ครับ
แล้วที่ของเราเอยอย่างยุงทองเองเนี่ย
โทรสอบถามก่อน
เราเปิดบินมาแล้วช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วเราจะปิดถึงช่วงไหนคะ เพราะว่าหลายคนจะได้มีการเตรียมความพร้อมว่า ถ้าเกิดจะต้องมา จะต้องมาก่อนวันไหนยังไง
อือฮึ
ก็จริงๆได้ทุกวันนะครับ
อ
ค่ะ
ได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องจะเป็นเสาร์อาทิตย์
า
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยาว ๆ เลยยังไม่มีกำหนดว่าจะเลิกบินเมื่อไหร่
ใช่ครับยาวเลย
หรือจะปิดเมื่อไหร่
ใช่ครับใช่ครับ
ยาวๆได้เลย
ค่ะแต่ถ้ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์ล่ะคะ
ยาวๆได้เลยครับ
ไปกันเยอะเลยนี่ต้องจองก่อนไหม
ค่ะ
ต้องโทรมาสอบถามก่อนไหม
เอ่อ ก็ก็ก็ได้ได้ทั้งหมดนะฮะมาก็ได้เลยแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
สามารถบินได้เลยเพราะเรา standby รอไว้อยู่แล้ว
เรามีพาราเพลนเตรียมรอรับนักท่องเที่ยวเนี่ยประมาณกี่คันคะ
อ๋อ
กี่ลำ
เอ่อ สามลำครับ
อืม
อ๋อแต่ก็หมุนเวียน
สามล
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยน
ำใช่
ผลัดกันไปได
กันไปแล้วก็มีนัก้บิน
ครับ
แล้วถ้าอยากไปเจอพี่สองคนเนี่ยพร้อมเป็นนักบินให้คุณผู้ชมไหมคะ
อาควบคุมด้วยตัวเอง
อา ได้ไหม
ยินดีครับ ยินดีครับให้ขอให้
ด้วยความยินดีเลยครับ
อา request ได้เลยนะคะ
ประสานมาได้เลยครับผม
request มาได้เลยบอกว่าขอบินกับพี่สมเกียรติ ขอบินกับพี่นพพล
นพพลอาอย่างงี้
ได้ครับ
ได้เลย
ได้เลย
ยินดีครับ
ครับได้ด้วยความ
พี่สองคนกำลัง
ผม
ยินดีครับด้วยความ
จีบเราสองคนไป
ค่ะ
ยินดี
บินอยู่ สองคนกำลัง แม่ยังไงดีคะ
อา <laughs>
ได้เลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถไปกันได้นะ
ค่ะ
ไปกันได้
ค่ะ
คะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะคะ
เลยครับ
เป็นตัวแทนนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ ให้ไปแบบว่าสัมผัสกับความท้าทาย
อืม
กิจกรรมดีๆที่เราได้เตรียมไว้เชิญค่ะ
ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะมาศึกษาเพื่อการบินนะครับอยากมาชมวิวทิวทัศน์ในในรูปแบบของการ
ค่ะ
adventure นิดนึงนะครับบินชมชมชมบริเวณ
ค่ะ
area ของสนามบินหรือทางจังหวัดพิษณุโลกเราบางส่วนเนี่ยเราสามารถพาบินชมได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ พี่นพพลเชิญชวนหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ ลองท้าทายความ ความกล้าของเราว่าเราขึ้นไปบินนะครับ
อือฮึ
แล้วเราจะรู้สึกอย่างไรนะครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้เชิญชวนเข้ามาลองบินกันดูครับผม
อ่า ค่ะ
ไปนี่ต้องร้องเพลงด้วยนะ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไปถึง คุณไม่ตบมือให้จังหวะดิฉันเลย
ส สรุปก็คือเกรงกว่าเดิม
<laughs>
เพราะว่าร้องเพลงไปด้วยนะคะ
<laughs> ร้องเพลงอยู่
อ่ะเรารู้ถึงในเรื่องของการเชิญชวนแล้วเราอยากจะมาแล้วตอนนี้ช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยว่าสามารถที่จะติดต่อไปจองหรือว่า
อ่ะเบอร์ โทร
เอ่อ บุ๊กไว้ก่อนที่ไหนยังไงได้บ้างค่ะ
เชิญค่ะ
ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่นะครับเบอร์ผมก็คือเบอร์ศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์แปดหกครับโทษทีครับเก้าสองหก
ค่ะ
สองสองเจ็ดหนึ่งครับส่วนเบอร์คุณต้นก็จะเป็น
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า หนึ่งหกหนึ่ง สามหนึ่งสี่ห้า นะครับ สามารถประสานได้เลยครับ
ค่ะ
อ่า
โทรจองนักบินสองคนนี้ก่อนล่วงหน้าได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
พี่ทั้งสองคนยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ ให้ไปสัมผัสกับความสูงและความสวยงามรอบข้างที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ หนาวนี้กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ใครบอกว่าแต่ละหนาวเนี่ยคือไปแคมปิ้งก็เบื่อแล้ว ไปชมวิวปกติก็เบื่อแล้ว
ค่ะ
ลองไปดู Bird Eye View บ้าง
ใช่แล้ว
เป็นอย่างไรนะคะ เขามีให้บริการและที่สำคัญนะคะ รับรองความท้าทายอย่างแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะคะ จองนักบินสองท่านนี้ไปเป็นนักบินกับเราจะได้รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะ
ค่ะ
เราทั้ง สี่ คนพร้อมทีมงานต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปบินพาราเพลนกันให้สนุกสนานกันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สาระทุก